Where there's a will, there's a way, kind of beautiful. And every night.
Hi Hello ครั้งนี้ผมจะมาเล่น Ezreal ชุบชีวิต เจอคามาเฮเมอร์ฮะ บอกได้เลยตอนนี้มีมันแน่ มือเราก็ไม่ได้แย่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เอากัดมานาเยอะๆออกไปดีกว่า เพราะยังไงเราก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ช่วงแรกเราก็กดผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรเล่นอ่ะ ลงมาก็ยิงสิครับ รออะไร ทำให้ level up ได้ง่ายขึ้นด้วย
I walk my path alone.
ลงมาอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ยิงทิ้งทีนึง ขอบใจนะ ที่ไม้ค่าเล่นๆอ่ะ <laughs> Ezreal ขึ้นมือนะ ลงไปเลย Ezreal อืม Shadow Assassin เหรอ ไม่เป็นไร คลิกก๊อปทีหลังกัน ตีเลยอะ ไม่สนใจอะ อย่างน้อยเอาให้ Shadow Assassin เขาเลือดลดมากที่สุดอะ พอเขาตายเราจะได้ เขาจะได้กัน Ezreal เราไม่ได้
They cannot hide.
ตีไหมหรอ กับบัคสิครับ ไม่เป็นไร Ezreal เราตายไม่เป็นไรนะ เพราะว่าชุบมาใหม่ได้ตลอด เขาพยายามยื้อให้ไม่ให้ Ezreal เราตีบ้านได้ง่ายๆอะ Shadow Assassin เขามาเล่นดีกว่า จะได้เอาไว้จบการ์ดอะ ผ่านไปก่อนอะ ไม่มีอะไรเล่น ลงไปเลยเจ้าตัวก๊อป Shadow Assassin
Dark beckons.
จบการ์ดหนึ่งใบ
Let none disturb my meditation.
อืมหาอะไรเล่นก่อนแล้วกัน ที่การ์ดสองใบ แล้วก็จั่วการ์ดสองใบ <laughs> กาชาขึ้ มือพอดี ตายไปซะนางรับใช้ แล้วก็แปะ เออ Shadow Assassin ลงมาอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร Shadow Assassin เราไปตี เขาไม่บล็อกเลยฮะ ทำฟรีหนึ่ง damage แล้วก็ผ่าน อ่า ลุงชุบชีวิตเรามาแล้วฮะ ให้ Ezreal ไปตายเลยนะ เพราะจะได้ชุบ Ezreal ขึ้นมาใหม่ได้ ไปเลย จะลุงชุบชีวิต Ezreal ฟื้นคืนชีพ เขามาฮะ ลงเขามาแล้ว ผ่านไปก่อนแล้วกัน อะไรเอ่ย ค่า Ezreal เรางั้นเหรอ โอเค ไม่เป็นไร เราจะชุบมาเรื่อยๆ Static Shock ทำหนึ่ง damage แล้วก็หาการเล่นอีก แล้วกัน ตะลุงไปตีมันเลย เข้าหน้าฟรีๆฟรี damage ฮะ Magic Boom ตายไปซะเจ้าเขามา มีอะไรกันกันเลย บาเรีย โอเค คนเรากำลังจะเริ่มผ่านการชุบชีวิต Ezreal แล้วนะ ก่อนอื่นก๊อปปี้คุณลุงชุบ เสร็จแล้วก็ผ่านไปก่อนแล้วกัน ตาหน้าเราจะลงลุงชุบนะ Ezreal ขึ้นมือก่อนนะ Shadow Assassin เลย ลง Ezreal ไปบล็อกก่อนแล้วกัน เจ้ากาตีข้าก็กล้าบล็อก แล้วก็ Static Shock หาการเล่นไปด้วย Ezreal level up ที่เหลือก็ง่ายๆแล้ว ผ่านไปก่อนแล้วกัน เอ้า เข้าไฟ barrier ทำไมอะ เอาแวงอะไรฮะ ก๊อปปี้ลงอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว เรามีลุงสองตัวแล้ว ผ่านก่อนแล้วกัน คาม่า level up แย่แล้วดิ คราวนี้น่าจะเล่นยากแล้ว แต่เท่าที่ได้ดูมา เฮอร์เมอร์เขาไม่ขึ้นมือเลยฮะ แต่เลยจะลงชุบ Ezreal ฟื้นคืนชีพอีกใบหนึ่ง เอออีกตัวหนึ่ง อะไรเอ่ย ฮิวเลือดเหรอ สงสัยจะกลัวตาย อะไรอีกอะ มิติช็อตใครเหลือเรา โอเค แล้วก็ ตีให้หมดเลยนะ เดี๋ยว เรียงออเดอร์ใหม่ก่อน ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตีแท็ก อะไรเอ่ย หากัดเล่นอีกแล้ว ระแวงจะโดนอะไรฮะ ฮิวเลือด แค่นี้ยังไม่คุ้มนะ ฮิวเลือดทั้งสองครั้งนะ หาการเล่นอีก เอา ตามที่สบายใจเลยครับผม อะไรอีกอะ ลิงตีฉาบ โดนเอ็ดเลียว โอเค อย่างน้อยก็ได้แปด damage เอ็ดเลียวเราก็ชุบเมื่อไหร่ก็ได้นะ การ์ดชุบเราเยอะ ผ่านไปก่อนกัน รสชาติขึ้นมือพอดี อะไรอะ ลิงตีฉาบ แล้วก็ลิงตีฉาบ ส่วนเราก็ชา อะไรเอ่ย ดีนาย แล้วก็ดีนาย ส่วนเราเวนเจน แล้วเขาก็ ดีนาย แล้วก็ดีนายอีกรอบหนึ่ง โอเค ลงชะมั่มไปเก็บเห็ดก่อนแล้วกัน โอเค ได้เห็ดมาสองใบ เอาไว้ เรามิติช็อตไฟหน้าก็แล้วกัน อ่า ลงชุบชีวิตขึ้นมาอีกแล้ว ไปลง ลงไปเลย ชุบชีวิตเอ็ดเรียวขึ้นมาอีกทีนึง อะไรกัน จั่วการ์ด แล้วก็เลสเปลมานา มิติช็อตไฟเอ็ดเรียวเราอีก ลงมาตาย ลงมาตายเลยฮะ ตอนนี้ก็ ตีฟรีอีสปอร์ตไปก่อนแล้วกัน อะไร ลิงตีฉาบ แล้วก็ลิงตีฉาบ ลิงตีฉาบ ลิงตีฉาบ โอเค ได้ตีแค่ตัวเดียวเอง ผ่านก่อนแล้วกัน ก็ช้าขึ้นมือพอดีเลยฮะ ตายไปซะเขามา ขึ้นได้จังหวะจริงๆเลยกัน บนมือเรา แล้วก็ลงชุบ Ezreal อีกรอบหนึ่ง อะไรฮะ มีคาม่าอีกตัว โอเค ผ่านก่อนนะงั้น แล้วก็ตีฟรีก่อนดีกว่า อะไรเอ่ย มีทิ้งช็อต มีทิ้งช็อต Ezreal รอดจ่าย แปะเขามาเขาก็ตายเหมือนกันนะ ขอแสดงความเคารพ เพราะเจ้ากำลังจะพ่ายแพ้ ฮิวเลือดเจ็ด โอเค ชุบชีวิตทุกตัวจงออกมา ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ท่านกำลังจะแพ้ ลงคืนชีพมาสามตัว แล้วก็ชุบ Ezreal มาสามตัว เรียบร้อย อะไร ตัวจิกบูม Ezreal เราตาย ก่อนตายก็ ยิงก่อนแล้วกัน แล้วก็ยิงอีกทีหนึ่ง Ezreal เราตายอีกแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ชุบมาใหม่ข้างหน้าก็แล้วกัน ผ่านก่อน โอเค เพิ่มเลือด แต่ ปล่อยให้เขาเพิ่มไปนะ เพราะเรากำลังจะ สร้างความสนุก จังหวะนี้ฟาวเอฟเฟกต์มาแล้ว